Kick.
เข้ามาแล้วกด subscribe ให้ช่องฉะหมัยใส่ใจกินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ สวัสดีค่ะ ฉะหมัยใส่ใจกินค่ะ วันนี้นะคะ จะมารีวิวการลงทะเบียนสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ของธนาคารออมสินนะคะ ซึ่งเป็นสินเชื่อเงินกู้นะคะ ฉุกเฉินสำหรับภาวะโควิดนะคะ สิบเก้า ที่กำลังประสบปัญหาอยู่ขณะนี้นะคะ ตอนนี้ธนาคารออมสินก็มีสินเชื่อที่ดอกเบี้ยถูกมากๆนะคะ ตกเดือนละ สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ออกมาเพื่อให้ประชาชนนะคะได้กู้นะคะ โดยเฉพาะอาชีพอิสระนะคะที่ไม่มีหลักประกันนะคะ สามารถกู้วงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ได้นะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของออมสินนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่า search คำว่าออมสินก็ได้นะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ให้เราเลือกไปที่ลงทะเบียนสินเชื่อนะคะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ด้านตรงกลางนะคะอ่ะมันก็จะมีสองรูปแบบมาให้เราเลือกนะคะ ก็มีแบบอาชีพอิสระแล้วก็ผู้มีรายได้ประจำนะคะ การแตกต่างก็คือวงเงินนะคะ วงเงินของอาชีพอิสระเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่าผู้มีรายได้ประจำเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าผู้มีรายได้ประจำเนี่ยอาจจะต้องมีคนค้ำประกันนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขอาจจะเยอะกว่านิดนึงนะคะ ส่วนคนที่มีอาชีพอิสระเนี่ยก็คือมีคุณสมบัติแค่ว่าอายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะ แล้วก็เมื่อกู้ไปแล้วเนี่ยระยะการกู้เนี่ยรวมกับอายุต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะคะ แล้วก็ประกอบอาชีพอิสระนะคะ รายได้ต่อเดือนไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็มีที่อยู่แน่นอน แล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ โดยเงื่อนไขของสินเชื่อนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อัตราคงที่นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ ไม่ต้องมีหลักประกันนะคะ ระยะการกู้คือ ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ แล้วก็ปลอดการผ่อนชำระหนี้ใน หก เดือนแรกนะคะ ก็คือเราจะไปจ่ายอีกทีก็คือเดือนที่เจ็ดเลย ซึ่งคุ้มค่ามากเลยนะคะ ระยะเวลาในการจัดทำนะคะ ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ หรือว่าจนกว่าจะครบวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทนะคะ ตรงนี้ วิธีการรับเงินกู้ก็คือเมื่อได้รับผล เอส เอ็ม เอส นะคะ แจ้งผลพิจารณานะคะ จะจ่ายโอนเงินเข้านะคะ เอกสารที่ใช้ในการขอกู้ก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ หลักฐานที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ถ้ามีนะคะ อย่างเช่นหนังสือแจ้งปิดสถานประกอบการ สถานประกอบอาชีพนะคะ เอกสารจากสั่งจากหน่วยงานราชการ เอกสารแสดงการเป็นหนี้ชำระปกตินะคะ กรณีที่ลูกค้ามีหนี้ชำระนะคะ เมื่ออ่านเงื่อนไขหมดแล้วนะคะ เราคลิกไปด้านล่างนะคะ คำว่าคลิกเพื่อลงทะเบียนผู้มีอาชีพอิสระค่ะ คลิกเข้ามาจะเป็นหน้านี้นะคะ เป็นข้อความตกลงยินยอมในการสมัครเข้าโครงการสินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ผู้ลงทะเบียนจะต้องยินยอมและตอบตกลงเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะ ก็ลองไปอ่านดูนะคะว่าเงื่อนไขจะมีอะไรบ้างนะคะ เราก็ลองไปกดอ่านดูแล้วก็กดยืนยันรับทราบนะคะ เงื่อนไขทั้งสามข้อแต่ว่ามันจะมีข้อย่อยอีกเยอะแยะมากมายไก่กองเลยนะคะ เราก็กดไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลของเรานะคะ ก็มีบัตรประชาชน ชื่อนะคะ มีคำนำหน้าบวกชื่อ นามสกุลนะคะ แล้วก็อาชีพอิสระที่ไม่ใช่เกษตรกรนะคะ เป็นวันเดือนปีเกิดเนี่ย เป็นคศนะคะ อันนี้นะคะจะมีคนใส่ผิดเยอะมาก ถ้าเราใส่เป็นปีพศเมื่อไหร่เนี่ย มันจะขึ้นว่าเราไม่เข้าตามหลักเกณฑ์นะคะ ดังนั้นให้เราใส่เป็นปีคศตรงนี้ห้ามลืมไปเด็ดขาดเลยนะคะ ตรงวันเดือนปีเกิด เพราะเห็นคนใส่ผิดเยอะมากเลยค่ะ ต่อไปก็ให้เราระบุตามทะเบียนบ้านนะคะ มีเลขที่ มีซอย มีหมู่บ้านนะคะ ถนนตำบลแขวงนะคะ ก็ใส่ไปตามความเป็นจริงเลยนะคะ วันนี้ที่ปิ๊กไม่ได้ใส่ไปเพราะว่าปิ๊กไม่ได้เป็นอาชีพอิสระนะคะ แล้วพอดีปิ๊กก็จะรีวิวนะ แต่พอดีแฟนปิ๊กไปลงทะเบียนไปแล้วนะคะ พอดีก็เลยไม่มีอะไรมารีวิวให้ทุกคนดูเลยนะ ก็เลยได้แต่ดูรายละเอียดข้างในนี้แล้วก็รีวิวบอกแล้วกันนะคะ ต่อไปก็คือรายได้ต่อเดือนนะคะ ก็คือไม่เกิน สามหมื่น บาทนะ ถ้าเราใส่เกินเนี่ย มันก็อาจจะอนุมัติยากก็ได้นะ เพราะเขาก็พูดอยู่ว่าไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ แล้ว แล้วก็รายได้ปัจจุบันเนาะ เหมือนถ้าอันนี้ก็คือคนที่ยังมีรายได้อยู่แต่มันลดลงยังไงไม่ได้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผลกระทบนะคะ ก็คือยังไง ยังประกอบอาชีพได้แต่ลดลงหรือโดนถูกปิดถือหรือโดนยกเลิกงานอะไรนะคะ ก็เขียนมาได้เนาะ แล้วสุดท้ายก็คือ ธนาคารนะคะ จังหวัดและก็สาขาธนาคารออมสินที่ใกล้บ้านเรามากที่สุดนะคะ ส่วนสุดท้ายก็จะมีเลขที่บัญชีนะคะ ของธนาคารออมสิน ตัวนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่นะคะ เราสามารถไปเปิดบัญชีเพื่อตอนที่ ทางธนาคารนัดเอกสารนัดให้เราไปยื่นทำสัญญาเงินกู้ที่สาขาได้นะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะคะ ก็คือไปเปิดทีหลังได้นั่นเองค่ะ แล้วก็คลิกไปที่คำว่าลงทะเบียนนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ถ้าลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นมาว่าเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เรามีสมุดเงินฝากไม่มีนะคะ อันนี้ที่บิ๊กได้ข้อความมาก็คือโปรดรอ เอส เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็ จะติดต่อกลับมาอีกทีเนาะ ก็คือจะให้เราอะเตรียมเอกสารเพื่อไปทำเรื่องกู้นะคะ ส่วนอันนี้ก็มีอีกคนนึงนะคะที่ลงทะเบียนสำเร็จนะคะ แต่ก็ขึ้นมาว่าให้กดพิมพ์คำขอกู้นะคะ สัญญากู้เงินสองชุด แล้วก็หนังสือยินยอมนะคะ เปิดเผยเปิดเผยข้อมูลทางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ รอแจ้ง เอส เอ็ม เอส ให้ท่านนำเอกสารการกู้เงินไปขอติดต่อที่สาขาที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะคะ ส่วนคนที่ขึ้นมาว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้นะคะ ขออภัยคุณสมบัติของท่านไม่ตรงตามเกณฑ์เนี่ย ก็ให้คิดไว้เลยว่าท่านกด คำว่าพศกับคศผิดนะคะ อย่างที่ปิ๊กได้ย้ำไปตรงนั้นนะคะ นั้นถ้าขึ้นมาอย่างนี้จริงๆไม่ต้องตกใจนะคะ เข้าไปแก้ไขพศ ให้เป็นคศนะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ วันเดือนปีเกิดของท่านต้องเป็นคศเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปที่บิ๊กได้รีวิวไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายอันนี้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าใครอยากจะรับรู้ข้อมูลอะไรนะคะ ที่เป็นประโยชน์ถ้าปิ๊กพอจะรู้นะคะ ก็จะหามาตอบให้ทุกคนนะคะ วันนี้ฉะหมัยใส่ใจกินก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ